ขอเอาเต๊อะสูนี่ แดง ใหญ่ ใหญ่ขนาดเลย นี่ อะหยังปะล้ำปะเหลือจะอี้นี่ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า จิมกอยพอละ มันลำอยู่นะ สวัสดีเจ้า ต๋อนนี้ตุ๊กตาอยู่สวนแอปเปิลของจาวบ้านนะเจ้า วันนี้จะมาเก็บแอปเปิลเตื้อสุดท้ายนะเจ้า เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันดีกิ๋นแล้วก็มันทยอยร่วงหมดแล้วนะเจ้า เอาต้นแดงๆ ตังปู๊นก่อนนะเจ้า นี่มันร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วเจ้า ร่วงเวยเสีย นี่ ต้นนี้นะลำเจ้า ลำลำต้นนี้นี่นะ นี่ หน่วยมันก่ำลังมอกกิ๋น นักล้ำไปเอาก็แก่นดีๆ ไปนะเจ้า เลือกเอาก็แก่นดีๆ ไป นี่พอละ ดกขนาดเลย เนี่ย อันนี้มันจ๋ำบ่เอาเจ้า เอาก็แก่นมอกลำๆ ปลอดสารพิษแท้ๆ ทรู เอาก็แก่นดีๆ ไป อันนี้สี อันนี้มันบ่ค่อยลำเต้าใดนะเจ้า แก่นมันใหญ่เหียบ่ดอกบ่ดาย แต่มันบ่ค่อยลำอันนี้นะ เนี่ย จิมกอยพอละ มันลำอยู่นะ เอาไป อันนี้ลูกมันบ่งามเต้าใด เอาก็ลูกงามๆ ดีๆ ไป ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ดีดีนะเนี่ย แบ่งกั๋นเก็บ แบ่งกั๋นกิ๋น น่าจะดีเนาะ ต้นมันน้อยเดียวแต่ลูกมันดก ดกแต๊ดกว่า ผ่อละ
ปะล้ำปะเหลือนี่จะอี้นี่ฮะ
กิ๋นบ่เสี้ยงสักปี๋ ปี๋แล้วก็กิ๋นบ่เสี้ยง ปี๋นี้ก็กิ๋นบ่เสี้ยง มีคนถามว่า นี่หยังมาเก็บสวนจาวบ้าน จาวบ้านเปิ้นบ่ว่าเอากา โอ้ย ตี้สวนนี่เป๋นสวนของคนตี้ฮู้จักนะเจ้า คนตี้ฮู้จักนี่เขาไปอยู่บ้านพักคนชราละ แล้วก็มีคนดูแลสวนอยู่ เปิ้นบอกหื้อมาเก็บนะเจ้า มาเก็บได้ตลอดเลย ถ้าเฮาใค่อยากเก็บนะเจ้า
เนี่ย ผ่อลอ นี่ นี่ เด็ดตึงกิ่งตึงก้านมันมา เสียดายแต๊ บ่เกยหมดสักปี๋ ร่วง ร่วงกู้ปี๋ กิ๋นบ่ใจ้ตันเสี้ยง นักเกิน เนี่ย กิ๋นหื้อหน้ามันเป๋นแอปเปิ้ลสักกำเด้อ นี่ โอ้ อะหยังปะล้ำปะเหลือจะอี้นี่ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า นี่มาผ่อใก้ๆ นี่ เนี่ย นี่ อะหยังปะล้ำปะเหลือนี่จะอี้นี่สู ผ่อลอ นี่ โอ้ นี่ <laughs> ขอเอาเต๊อะสูนี่ แดง
สวนนี้เป๋นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ ถ้าใผบ่อนุญาตหื้อเข้ามาก็เข้ามาบ่ได้นะเจ้า อันนี้ตุ๊กตาก็มาเก็บกู้ปี๋นะเจ้า คนอื่นตี้เขาบ่ฮู้จักก็เข้ามาบ่ได้เนาะ เก็บไปตวย กิ๋นไปตวย ลำ มีความสุข กิ๋นคาต้นนี่ลำขนาดเลย กิ๋นทิ้งกิ๋นขว้าง เก็บจะใดก็บ่เสี้ยง แต่ว่าแก่นนี้ก็แก่นงามๆ หน่วยงามๆ อย่างว่าแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนผ่อ มีคนดูแลนี่ สวนนี่จะดีขนาดเลย ต้นนี้ลำขนาดเจ้า แต่ว่ามันบ่ดกเต้าใดปี๋นี้ มีอยู่ห้าหกแก่นปอได้กิ๋นนะเจ้า ปี๋หน้านี่ถ้าจะดก เพราะว่าปี๋นี้มันบ่ดก มันจะเป๋นจะอี้ละ ถ้าเป๋นแอปเปิ้ลหมู่นี้นะ เวลาปี๋นี้มันบ่ดก ปี๋หน้ามันจะดก เอะ มันผลัดเปลี่ยนปี๋กั๋นไปเอะเจ้า สลับสับเปลี่ยนกั๋นไป ต้นนี้เก็บไปจะเสี้ยงแล้วเจ้า เตื้อตี้แล้วนะ รอบนี้จะเอาไปหื้อเสี้ยง เพราะว่าต้นนี้มันลำ มันแซ่บ มันหวาน มันกรอบ
มีต้นลูกแพรอยู่สองสามต้นนะเจ้า ลองมาผ่อเจ้า แต่มันบ่ใค่ลำนะเจ้า มันบ่หวาน รสชาติมันจืดๆ ชืดๆ เอาไปสักแก่นสองแก่นปอละ นี่ เอาไปป่อยหื้อมันสุก เอาไปทำเค้ก
นี่แหม นี่หื้อผ่อความดกนี่ มีทากกิ๋น แบ่งทากไป นี่ ลูกงามๆ แก่นใหญ่ๆ ผ่อละ นี่ <laughs> ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า นี่ผ่อละ สู นี่หื้อผ่อ แก่นใหญ่ ใหญ่ขนาดเลย นี่ ใหญ่กว่าหน้าฉันแหม ผ่อละ นี่ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า อะหยังจะอี้ปะล้ำปะเหลือนี่ เสียดายแต๊ เฒ่าแล้วนี่
ผ่อเอาเต๊อะ ความดกของแอปเปิลนี่นะ ขนาดว่าเก็บแล้วนะ ยังนักอยู่นะนี่ นี่ แต่ก็เก็บเป๋นเตื้อสุดท้ายละ เสียดายแต๊ เสียดายว่าผ่อละ
ต๋อนนี้ก็ได้หนึ่งถุงกับเกิ่งเป้นะเจ้า เก็บไปก็กิ๋นบ่เสี้ยง เอาขว้างเหียบ่ดาย นี่ ผ่อละ
แอปเปิลตี้ออกเองจะอี้ต๋ามธรรมชาติจะอี้ บ่มีคนผ่อ มันก็จะมีแมลงมาตอดพ่องนะเจ้า
ปิ๊กบ้านก่อนนะเจ้า คลิปหน้าว่ากั๋นแหมใหม่ บ๊ายบายเจ้า